สวัสดีนะครับทุกท่าน นะครับ วันนี้ผมก็มีปิดตาเป็นปิดตาพระจิ๋วๆนะฮะมาให้ดูกัน จิ๋วจะแจ๋วนะฮะเขาเรียกอย่างนี้นะฮะ ซึ่งผมไม่ค่อยพบเห็นในลักษณะเนื้อแบบนี้ ถ้าจะตีว่าเก๊ก็คงจะไม่ใช่นะ ก็ต้องมีที่มาที่ไปในลักษณะของการทำนะ แต่เราจะมองว่าเป็นเกจิท่านไหนหรืออยู่ในยุคของคณาจารย์ท่านใดบ้าง นะครับ นะครับเห็นไหมครับ พอปิดตาในลักษณะแบบนี้ ผมดูความเก่า นะครับ ดูความเก่า ของเนื้อ เห็นไหมครับ เนื้อเนี่ย จะมีคราบของ ความชื้นนะแล้วก็มี คราบดิน แล้วก็จะมีสนิมองค์ประกอบหลายๆอย่าง เห็นไหมครับ แต่ดูแล้วเหมือนทองนะเนี่ยเนี่ยนะครับ เหมือนมีทองผสมนะฮะนะ เห็นไหมครับพอเรามองแสงกระทบแสงไฟจะมีความเหลืองของเหลืองของทองนะเห็นไหมครับ เนี่ย มันมีความสวยงามนะเห็นไหมฮะ พอเราสะท้อนแสงไฟเราจะเห็นเป็นสีทองทองนะออกมานะครับเนี่ย แล้วก็จะมีจุดแดงๆนะเนี่ยในซอกอะไรเป็นเป็นเม็ดแดงๆนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นดินหรือว่าเป็นสนิมของโลหะนะครับ นะครับเห็นไหมครับ มีความสวยงามมีความเก่านะเห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็น คล้ายๆเป็นตัวยันนะ <coughs> ยังยันมหาอุดนะพวกนี้ปิดตามหาอุดนะดูก้นครับ นี่ เห็นไหมฮะ นี่ไง ก็จะเหมือนมีมีช่อชนวนตรงนี้เห็นไหมครับ แต่เนื้อเนี่ยผมบอกเลยว่าเนื้อเนี่ยนะ เหมือนเนื้อเปียกตลอดนะโลหะเนี่ยเป็นโลหะเปียกนะเนี่ย เห็นไหมครับชื้นนะฮะ ผมก็จะบอกว่าทำไมมันไม่แห้งเอานะครับผ้าเก่าจะไม่แห้งนะครับพวกนี้ จะมีความฉ่ำมีคุณพิเศษในตัวนะเห็นไหมเนี่ย นะ โดยเนื้อโลหะพวกนี้เราจะดูเหมือนไม่แห้งนะแต่เนื้อพระแห้งนะครับเนี่ย เพราะพระมีความฉ่ำนะของเนื้อทองนะครับเนี่ย ดูแล้วมันเนื้อทองนะผสมเลยนะครับเห็นไหม เนี่ยดูยังไงก็เป็นเหมือนเม็ดทองผุดๆขึ้นมานะครับเนี่ยเห็นไหม เขาเรียกว่าน้ำทองนะเนี่ยครับเนี่ย ดูครับ เนี่ยฮะ บางสิ่งบางอย่าง นะครับเราต้องศึกษารู้ให้ถ่องแท้นะครับ ดูลักษณะของการทำนะเห็นไหมเนี่ย นะเห็นไหม ชี้ไม่ได้ฮะ ปรับโฟกัสก่อน ค่อนข้างจะปรับโฟกัสยาก นะครับนี่ เราดูตรงนี้ดูตรงนี้นะยัน ก็จะเป็นการขมวดปึ๊บปึ๊บเหมือนเป็นตัวอักษรขระนะนะครับเนี่ย มาด้านหลัง แล้วจะเป็นมือมือเนี่ยอันนี้จะมาทางนี้ นะ สอดพันเข้ามาจะปิดตา นะครับนี่เห็นไหมปิด จะเป็นมือนะเห็นไหมครับเนี่ย สวยงามนะนะครับทุกท่านสวยงามนะครับพระปิดตาองค์นี้ น่าค้นหานะฮะ เกิดเป็นพระหลักแสนหลักล้านเนี่ยผมว่า นะเกิดเป็นพระหลักขึ้นมาเนี่ยโอ้โหนะไม่ต้องพูดถึงเกิดเป็นทองขึ้นมาเลย สบายเลยนะเนี่ยได้พระแท้เลยนะครับเนี่ยนะดูครับ เราไม่รู้ว่าเกจิท่านไหนสร้างผมพยายามหาตั้งนานหาไม่เจอนะฮะ พยายามค้นนะครับว่าพระลักษณะแบบนี้ เป็นของเกจิท่านใดสร้าง นะดูลักษณะครับเรามาส่องกัน เห็นไหมครับนี่เนื้อ เนี่ย น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่นะครับ สวยงาม นะครับ เก่า นะฮะสวยงามครับทุกท่านพิจารณานะฮะ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับทุกท่าน